มหาดไทยก่อนหน้านี้ครับได้มีการติดตามให้เตรียมความพร้อม
ระดับใหญ่
นะที่ว่าการอำเภอสำนักทะเบียนที่ว่าการอำเภอห้าสิบเขตกทมคุณไตรสุรีไตรสรณกุลนะโฆษกกระทรวงมหาดไทยเผยเผยวันนี้จะเป็นวันประวัติศาสตร์สำคัญหลังจากกฎหมายแก้ไขเปลี่ยนแปลงมีผลบังคับใช้แล้ว แล้วก็พร้อมอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนฮะแปดร้อยเจ็ดสิบแปดอำเภอในสิบหกจังหวัดทั่วประเทศแล้วก็ห้าสิบเขต
อืม
ในพื้นที่กทม
ค่ะ
มทหนึ่งนายอนุทินชาญวีรกูล นะก็ได้ติดตามนะได้รับรายงานว่าทุกจุดเตรียมความพร้อมสำหรับประชาชนที่จะไปใช้สิทธิตามกฎหมาย
ค่ะ
ในแฟนเพจกรมการปกครองครับ นะได้มีการนำเสนอแบนเนอร์จดทะเบียนสมรสเท่าเทียมสำนักทะเบียนไหนพร้อมอวดกันหน่อยนะแล้วก็โอ้โหใต้คอมเมนต์เนี่ยเอามาอวดกันเพียบเลย
ค่ะ
คือเตรียมสถานที่ตามอำเภอต่างๆนะเนี่ย
อืม
ทั้งในกรุงเทพเป็นในต่างจังหวัดนะ
ค่ะ นี่คือที่นครนายกค่ะ
นี่หลายที่เลยฮะ
อา มีบ้านโพ
นะตั้งแต่ที่บางน้ำเปรี้ยวเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
นะอำเภอบ้านนานะนี่ตามที่ต่างๆฮะ
ฉะเชิงเทรา
เนี่ยอันนี้บ้านโพ นะ คือจะเห็นได้ว่าแต่ละอำเภอ ก็จะมีการตกแต่งสถานที่นะ
ค่ะ
นี่คือสถานที่จริงนะในแต่ละอำเภอนะครับ วันนี้ถ้าใครไปทำธุระที่อำเภอเนี่ยอาจจะแปลกใจเฮ้ยทำไมมีสายรุ้ง
อืม
นะ มีการตกแต่งเตรียมรับอะไร
ค่ะ เป็นสัญลักษณ์ค่ะ
นี่แหละครับวันดีเดย์ฮะ นะในหลายๆจังหวัดและอย่างบางจังหวัดเนี่ยก็มีการจัดขบวนพาเหรดเพื่อบอกกล่าวกับประชาชนอย่างที่จังหวัดขอนแก่นเมื่อสักครู่นี้นะ